อากาศก็ครึ้มครึ้มเนาะ คือฝนสิตกนี่แหละ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วเนาะ มื้อเช้านี่ก็ตกยิบๆ มื้อเช้านี่ก็ มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ แต่ว่าบ่ตกบ่แห้งเนาะ มีแต่ครึ้ม เขามาเบิ่งสวนผักเนาะ หมักแตงกาเป็นดอกแล้ว หมักแตงกันเนาะ กำลังสิเป็นหมาก เอาข้างมาใส่เนาะ กำลังจ่อหมากน้อยๆนึง กำลังสิเป็นหมากนะ หึ ผักหอมรวมกะงามละ ผักหอมรวมกะเป็นผักหอมรวมสองแนว ใบตัวนั้นมันสีเหลืองๆนี่ หรือว่ามันเข้มผุ่นขี้งัวหลายบ่เนาะ ว่าผุ่นขี้งัวใส่ ต้นมะฮุงก็หลายต้นในต้นมะฮุงก็ได้ มีแต่ต้นมะฮุงคนน่ะ ต้นมะฮุงก็ประมาณ สิบแปดสิบเก้าต้นคนน่ะ ต้นมะฮุง ตัวนี้ฮะก็เริ่มปลูกตัวนี้ แบ่งออกมาจากน้ำตัวนี้เนาะมาปลูก ตัวนี้ผักชีจ้ะ ผักชีก็หากระป๋อง ผักชีก็ยังไม่ได้เอาฝุ่นมาใส่ ยังไม่ได้เอาฝุ่นมาใส่นะมันหากระป๋อง ผักอีตูก็ที่ที่ผักอีตูหว่านเป็นในแล้วก็บ่ได้ออกปลูกเนาะ ส่วนมันหอมโพดแล้วก็บ่ได้ออกปลูก เอาออกปลูกก็บ่หลาย กระป้ามันเป็นแบบนี้ที่เนาะ พอได้เก็บแกงใส่ไก่หรือว่ากระดูกหมู มันก็เบี้ยบังฮุงนี่ก็ที่ที่ หว่านใส่ บ่อนปลูกผักบัว มันออกมาแล้วที่เลย เก็บทิ่มก็บ่ได้หลายต้นนึง ยังบ่ได้เอาออกปลูกเบิด เอาออกปลูกน้ำก็ ตัวตายก็มี ตัวบ่ตายก็มี เบี้ยมะพริกก็หากระปง ว่าสิเอามะเขือลงมากาก็ยังบ่ได้เอาลงมากา ข้างมักบัว นี่ก็หลานสาวเนาะคือน้องแพนต้า มักบวบก็เป็นหมากก็บ่จับ หากก็เป็นได้หมากหนึ่งแต่ก็บ่จับเนาะ เหลือง อันนี้ก็ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็หากระลามขึ้น ต้นมักถั่วเฮก็เริ่มใหญ่เลยต้นมักถั่วเฮก็ได้ มักถั่วเฮก็ ประมาณห้าต้นเนาะ จงเมียนห้าต้น ก็ ยังอีกสองต้นว่าสิให้อัน เอื้อยมาเอาเนาะให้เพิ่นเอามาปลูก เขาก็สิจงเอาเมียนเป็นห้าต้น ต้นถั่วเฮตัวนี้ เคยเอาไปปลูกเนาะสองต้น แต่มันมีหลายต้นแล้ว ต้นนั้นก็ใหญ่ แตง ต้นมะแตง มังหงก็เริ่มใหญ่แล้วตัวใหญ่ค่ะ ตัวต้นน้อยก็เริ่มติดแล้ว เขาปลูกตำลังเนาะตัวมันใหญ่ปลูกก่อน เขาเลิกโรงเรียนอะไรเนาะตา โรงเรียนก็สิอยู่ใกล้บ้าน ตอนนี้ก็สิจุดขี้เหงื่อเนาะให้หลานสาวจุดให้ ขาดจะอยู่ใส่เนาะตะ มีแต่บอง ให้หลานสาวจุดเนาะ จุดปองนม บ้านเฮาก็สิอยู่ใกล้ป่าเนาะ เพื่อนก็สิอยู่ใกล้ป่า เพราะว่าแถวนี้มันเป็นโคกเนาะ ก็มีแต่ป่าติ้ว ป่าติ้วก็หลายหลาย ช่วงนี้ใบไม้มันก็เขียวแน่เนาะ เพราะว่าใบไม้ป่ง แมงขนุนนี่หลายหลายเลยแมงขนุน มันกินใบติ้วเนาะ แล้วก็มีหลายกกเนาะที่มันกิน อันนี้สิเป็นเฮือนลุงเนาะ เฮือนลุง เป็นป่าติ้ว ขาดขาดจะอยู่ไสเนาะบ่ได้เอาขาดมากวดตาไปเอาขาดพูนพูนแมันอยู่ใกล้สวนพูนบ่ไปเบิ่งดูหายันอยู่ใกล้สวนนะมากวดจูดให้มันเบิดนะเห็นบ่เห็นบ่ในในนอกก็บ่เห็นพูดไปไปเฮือนพูนพี่ข้างเฮือนพี่ข้างเฮือนตัวนี้อืมมาดำดอกตาเอ้ยคนขาวอยู่สิมาดำจังใดแถวแค่มันกวดเขาเบิดใส่ร้านสาวนะร้านสาวน้องคุณต้าเป็นลูกน้องเอากวดเข่าเด้อทางข้างนั้นนำสะทางกลางนำดูค่ะสะกองไผ่ทางกลางเออเออมันใหม่งิ้วค่ะสะอีกสะอีกปองนมมันจูดให้มันเบิดนั่นเด้อเออเคลียร์เคลียร์สะลงมาอีกกองไผ่ค่ะให้มันใหม่ถั่วเบิดเออสะลงมาเออโอ้สะทางกลางตีลงเออสะออกสะออกให้มันใหม่เบิดนะเออฮ้อนบ่บ่คือยามหนาวเลยเนาะคันยามหนาวดังไฟบัดนี้ยังว่าพิงให้มันยามฮ้อน มื้อนี้เลิกโรงเรียนคือเลิกแต่เว้นแท้ เออเดี๋ยวให้มันใหม่ปองนมนั่นปองนมทางในอะ จุดปองนม ปองนมมันหลายก็เลยจุด เกลือไก่ยามแลง เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ อันวานให้ไก่น้อยเนี่ยตาพี่วานอยู่นอกพี่ ไก่น้อยหกตัวหากระบอกใหม่ หากระบอกได้อยู่สี่มื้อเนาะ เบาะแปดตัวตายสองตัวแม่มันเหยียบ ยังเหลือหกตัว หวนอีกเป็นไข่เนาะมันบ่เบาะก็ประมาณสี่หน่วย มันหวน ไก่ก็เริ่มใหญ่แล้ว ไก่ผูกพระเจ้าแล้ว มากินน้ำ อย่ามันให้มันกินน้ำพอมาสำไก่เฮาเด้ มันมาสำไก่เฮาได้ไก่เฮามันจังไข่เนาะ ให้มันกินน้ำ มีห้อยให้ชุ่มหน่อยน้ำเนี่ยนะ ห้อยละลายเนี่ยชุ่มหน่อยนี่ให้มันกินอิ่มเนี่ยโซ่ ห้อยให้แต่ชุ่มใหญ่ล่ะ นั่นก็เป็นคอกนะเป็นคอกไก่ เป็นหลานสาว น้องแพนต้าเพิ่นมาเล่นน้ำน้องสม เป็นลูกของน้องสาว เพิ่นมาเล่นน้ำน้องสมเนาะน้องสมเพิ่นอยู่น้องสมเพิ่นอยู่เทิงเฮือนเพิ่นบ่ได้ลงมา อากาศสิขอจบคลิปลาพี่น้องไปก่อนเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป สบายดี